วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับช่วงเช้าๆ บรรยากาศที่สดชื่น แจ่มใส เย็นสบาย นะสถานที่ปลอดโปร่ง โล่งสว่าง กับบรรยากาศที่บริสุทธิ์ หายใจก็เต็มอกเต็มปอดนะแล้วก็มีความสุข วันนี้ก็จะได้พูดในเรื่องชีวิตของความเป็นสามเณรพุทธเรืองไพศาล สู่ความเป็นพระมหาพุทธิตาสิปโป ว่าเหตุผลกลใดเพราะอะไรอาตมาภาพนั้นจึงได้ เข้ามาบรรพชาเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนา เรื่องก็มีอยู่ว่าแรกเริ่มเดิมที คุณย่าของอาตมาภาพนั้นก็เป็นคนที่มีความตั้งใจสูงหมายมุ่ง มีเจตจำนงมีความประสงค์ ที่จะให้ อาตมาภาพนั้นได้บรรพชาเป็นสามเณรก็เพราะอยากเห็นชายผ้าเหลือง ของหลานชายคนโปรดนั่นเองนะ ที่ได้กล่าวว่าหลานชายคนโปรดนั้นก็เพราะว่านะโยมพ่อโยมแม่ของอาตมาภาพนี้จะมาดุมาด่ามาว่ามากล่าว มาตีมาเคี่ยน <laughs> ไม่ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย เพราะว่า นะคุณย่าแกมีความ รักมีความห่วงใยมาก ใครจะมาแตะต้องนี่ไม่ได้บางทีพ่อแม่บ่นมาหนึ่งคำนะคุณย่าด่ากลับไปเป็นสิบคำ นะ จำความได้อาตมาภาพนี่ก็หลับนอนอยู่กับคุณย่ามาโดยตลอด ทุกค่ำคืนคุณย่าก็จะนำไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้วคุณย่าก็จะเกาหลังให้ ยามเหน็บหนาวคุณย่าก็จะนอนกอด แล้วก็ตั้งแต่จำความได้นี่คุณย่าเป็นคนที่เรียกว่าใจดีมีเมตตา เป็นคนที่มีศีลธรรมประจำใจเป็นคนธรรมะธรรมโม คุณย่าก็จะ ขวนขวายฝักใฝ่สร้างคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้งนะ ทุกวันพระในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา คุณย่าก็จะไปถือโบสถศีล ไปจำศีลที่วัด พอรุ่งสางสว่างขึ้นมาอาตมาภาพก็จะไปทำหน้าที่ นะด้วยการไปช่วยถือสัมภาระสิ่งของ เช่นที่นอนหมอนมุ้งปิ่นโต นะนำกลับมาบ้านนะอย่างนี้เป็นต้น ก็เลยทำให้อาตมาภาพนั้นก็มีความผูกพันในพระพุทธศาสนาก็ตั้งแต่นั้นมาและก็ ผูกพันในพระพุทธศาสนาเพราะเห็นภาพต่างๆที่คุณย่านำพา เช่นการนำพาไหว้พระสวดมนต์ทุกค่ำคืนอย่างนี้เป็นต้นนะ เมื่อคุณย่ามีความตั้งใจ เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ ในเรื่องของการที่อยากจะให้อาตมาภาพได้บรรพชาเป็นสามเณรก็จึงนำความนี้ไปปรึกษากับคุณปู่ แล้วก็โยมพ่อโยมแม่ของอาตมาภาพนะครอบครัว ทุกท่านทุกคนได้สดับรับฟังแล้วก็ นะพลอยอนุโมทนายินดีนะก็เห็นดีเห็นงาม นะ โยมปู่ก็เลยบอกว่าลองไปถาม หลานดูหรือยังหลานจะบวชไหม นะถ้าหลานจะบวชก็ ตกลงจะได้จัดบวชแล้วก็บรรพชาเป็นสามเณรนะ คุณย่าก็มา พูดกับอาตมาภาพนะก็บอกว่าย่าขอ ย่าขอก็แล้วกันให้หลานได้บรรพชาให้ย่าด้วย ย่าอยากเห็นชายผ้าเหลือง ถ้าจะรอให้หลานนั้น มีอายุครบบวชพระนะก็เกรงว่าคงจะรออีกหลายปีดีไม่ดีย่าก็จะต้องตายจากไปก่อน ก็เป็นที่น่าเสียดายที่จะไม่มีโอกาสได้เห็นชายผ้าเหลืองของหลาน แล้วก็ปัจจุบัน คุณย่าก็บอกว่า มีความเจ็บปวด นะเดี๋ยวปวดเข่าปวดแขนเดี๋ยวก็มีความป่วยครอบงำเดี๋ยวเจ็บเจ็บปวดปวดเดี๋ยวก็ป่วยออดออดแอดแอด นะเกี่ยวกับสภาวะร่างกาย นะถ้าเกิดว่ายายตายจากไปแล้วนะก็จะเป็นที่น่าเสียดายที่ไม่ได้เห็นชายผ้าเหลือง ก็เข้าใจนะคนมีอายุเดี๋ยวก็ปวดแข้งปวดขาปวดเอวเดี๋ยวก็มีความป่วยครอบงำนะเดี๋ยวก็เป็นไข้ นะอย่างนี้เป็นต้น เมื่อคุณย่าได้พูดคุยในเรื่องนี้อาตมาภาพก็ตอบตกลงทันทีทันใด นะโดยไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้น ด้วยความรักด้วยความเกรงใจด้วยความผูกพันคุณย่า นะก็ได้ ตอบตกลงไป และในที่สุดอาตมาภาพก็จึงถือว่าบุญนำพาวาสนานำส่ง นะโชคดีมีวาสนา นะด้วยบุญเก่าคราวก่อน นะหรือไม่อย่างไรนะอาตมาภาพก็จึงได้โชคดี ขนาดนี้ นะจึงได้เข้ามาสู่ดงขมิ้นถิ่นผ้าเหลืองนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสอย่างเรืองรองได้ เข้ามาสู่พระพุทธศาสนาด้วยการบรรพชาเป็นสามเณร นะเมื่ออายุสิบสี่ปี นะปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกบรรพชาณวัดกลางพระอารามหลวง นะโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะนามชื่อเล่นท่านชื่อว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุพจน์ ปัจจุบันพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์นะ เมื่ออาตมาภาพบรรพชาในช่วงเช้าเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เดินทางมา จำวัดหรือมาอยู่ที่วัดอีสานซึ่งเป็น วัดที่ ติดกับบ้านเกิดเมืองนอนนะ เมื่อมาอยู่วัดอีสานนี่ก็โอ้ลำบากมากห่มผ้าก็ห่มไม่เป็น อยู่ห้องก็อยู่รูปเดียวไม่กล้าจะไปคุยกับใครที่ไหน นะถึงเวลาพี่เลี้ยงก็คือพี่สามเณรก็จะมาห่มผ้าให้ ในช่วงบิณฑบาต นะเมื่อบิณฑบาตกลับมาก็ฉันเช้าเสร็จสับเรียบร้อยก็เข้าสู่โบสถ์แล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระเรียกว่าทำวัดเช้านั่นเอง ลำดับต่อไปนะ พี่เณรหรือว่าพี่เลี้ยง นะของอาตมาภาพหรือว่าพี่สามเณรก็จะไปเรียนหนังสือที่ โรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนของพระเณรนั่นแหละนะเรียนทั้งแผนกนักธรรมเรียนทั้งแผนกบาลี ทีนี้อาตมาภาพก็อยู่รูปเดียว ก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาก็ไม่มีใครก็อยู่แต่ในห้อง นะ ทีนี้ก็มาฝึกห่มผ้านี่ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละก็คือว่าห่มผ้าจีวร นะสิบเอ็ดนาฬิกาจะต้องฉันเพลอาตมาภาพห่มผ้าจีวรตั้งแต่สิบโมงนะห่มผิดห่มถูกห่มแล้วก็ นะคีบใส่มือตวัดใส่มือแล้วก็หนีบ ตรงนี้ก็หนีบไม่อยู่ถึงเวลามันก็หลุด นะห่มผ้าก็ห่มไม่สวย จนกระทั่งถึงสิบเอ็ดนาฬิกาเขาตีระฆังฉันเพลพี่เลี้ยงก็ไม่ได้มาดูแล นะเพราะอะไรเพราะว่า ครูอาจารย์เขาปล่อยก็ต่อเมื่อเสียงระฆังดัง พอได้ยินเสียงระฆังดังนะพี่เณรเขาจะต้องรีบเดินไปฉันข้าวใครไปหลังก็ อาจจะฉันไม่ทันเพื่อนอย่างนี้เป็นต้น ในที่สุดนะสามเณรพุทธหรือว่าอาตมาภาพนี้ก็ต้องอดข้าว นะอดข้าวว่าตกตอนเย็นก็หิวเป็นอยู่เช่นนี้ประมาณ สามวัน นะแล้วก็ด้วยความที่ตนเองนั้นโง่เขลาเบาปัญญาเนี่ยพอตกกลางคืน ก็ไม่รู้ว่าผ้าจีวรเนี่ยเขาสามารถนำมาห่มกายได้แต่ตนเองไม่กล้านำมาห่มก็เพราะว่าเกรงว่าจะเป็นบาปก็นำผ้าจีวรเนี่ยแขวนไว้กับราว นะในห้อง ก็นอนอยู่คนเดียว ก็เสียวทั้งคืนนะก็คือกลัวผี ซึ่งเป็นกุฏิหลังเก่าแล้วก็นอนอยู่ชั้นสองหน้าต่างก็เปิดด้านหลังก็เป็นต้นโพใหญ่ ดูไปแล้วก็วังเวงสมัยก่อนไม่มีไฟเหมือนกับสมัยปัจจุบันเนี่ยนะ นะ โอ้นอนก็หนาว นะได้ยินแต่เสียงต้นโพพัดปลิวอยู่ทั้งคืนกลัวผีก็กลัวแต่ก็ไม่กล้าปิดหน้าต่าง ผ้าจีวรก็ด้วยความที่โง่ นะ ไม่กล้านำมาห่มถ้านำมาห่มได้ก็ก็คงจะดีอ่ะได้คลุมโปงด้วยนะ ได้คลุมโปง ก็เป็นอยู่เช่นนี้เนี่ยมันก็รู้สึกตัวเองมันกดดันนะนะก็ไม่อยากจะอยู่อยากจะสึกแหละทีนี้ก็เลยกลับบ้านร้องไห้ กลับบ้านไปก็ไปหาโยมพ่อโยมแม่ปู่ย่า แล้วก็บอกว่าไม่อยากอยู่แล้วไม่สนุก นะหิวข้าวด้วยห่มผ้าก็ลำบาก นะอยากจะสึกอย่างเดียว นะปู่กับย่าพ่อกับแม่ก็เลยจึงได้ปลอบใจ นะแล้วให้อาตมาภาพได้นอนพักผ่อนประมาณบ่ายโมงก็ไปตื่น ในช่วง สี่โมงเย็นนี่แหละ พ่อกับแม่ก็เลยปลอบใจว่าเดี๋ยวให้พ่อกับแม่ ส่งลูกหน่วยถ้วยจานเขาเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยสึกเนาะย่าก็บอกว่าให้อยู่ถึงอาทิตย์ก่อนค่อยประมาณหนึ่งอาทิตย์นะเดี๋ยวค่อยสึก ปลอบใจสักพักหนึ่งนะโยมพ่อโยมแม่ของอาตมาภาพก็นำพากลับ นะวัด อาตมาภาพก็ อยู่ ต่อมาสักพักหนึ่งนะก็มีสามเณรบวชใหม่นะ ก็มีสามเณรเข้ามาบรรพชาบวชใหม่อ่าตอนนี้ก็มีเพื่อนแล้วอยู่ด้วยกันไปคุยกันมาผูกพัน ก็อยู่กันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลินแต่นี้เดินเล่นด้วยกันรอบอุโบสถท่องหนังสือด้วยกันจนกระทั่ง ถึงเวลาที่จะต้องเปิดเทอมเรียนนักธรรมตรีเรียนภาษาบาลีนะก็ได้เข้าไปสู่โรงเรียนนะก็ท่องกันอย่างเดียวเลยตอนนี้ ท่องบาลีท่องนักธรรมอย่างนี้แหละ นะทีนี้ผ่านมาหนึ่งปีก็สอบนักธรรมตรีได้ก็ดีใจนะ พอเรียนนักธรรมโทก็ยากขึ้นตามลำดับนะแต่ครูอาจารย์ท่านก็ให้ท่องเหมือนเดิม ใครท่องได้ที่หนึ่งนี้ก็ได้รับรางวัลห้าร้อยบาทนะสมัยก่อนปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก สามสิบเจ็ดนี่ก็ถือว่ามาก ใครท่องได้ที่สองนี้ก็ถือว่าได้รับวัตถุมงคลอาตมาภาพก็สรุปแล้วท่องได้เป็นลำดับที่สองนะผิดอยู่หกคำ ก็ได้รับนะเหรียญวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ แล้วก็ อยู่เป็นสามเณรมาปีที่สามก็เรียนนักธรรมเอกนะก็สอบผ่านทุกชั้นเลยปีละหนึ่งชั้น นะพอสอบจบนักธรรมเอกนะคุณย่าก็เสียชีวิต เมื่อคุณย่าเสียชีวิตตนเองก็ได้ดำเนินการงานศพคุณย่า นะอย่างเต็มที่ แล้วก็ซาบซึ้งถึงพระคุณอันล้ำค่าของคุณย่า แล้วก็ได้แสดงซึ่งเจตจำนงความประสงค์ของคุณย่าทุกประการนะ อยู่ที่วัดอีสานมา สี่ปี ทีนี้ พอปีที่สี่นี่ก็ เพื่อนๆที่เรียนมาด้วยกันนะ สิบกว่ารูป นะจบมสามด้วยแล้วก็จบนักธรรมเอกด้วยก็ จะสึกกัน ก็ชวนกันไปชวนกันมาก็มาถามอาตมาภาพจะสึกไหม ก็ยังไม่ตอบตกลง นะทีนี้ก็เพื่อนก็นำกางเกงเสื้อผ้ามาอวด นะใจก็วิววิวเหมือนกันแหละ แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็มีความ เพลิดเพลินอยู่กับธรรมะ นะด้วยความที่ตนเองนั้นชอบฟังพระเดชพระคุณท่านอาจารย์เจเด็ด ที่ปังกโรอาจารย์หล่อนปริปนโน นะท่านเป็นพระนักเทศน์ชื่อดังเสียงดี นะนะ ท่านอยู่ณวัดใหม่อัมพวันจังหวัดนครราชสีมานะมาแสดงธรรมที่จังหวัดบุรีรัมย์วัดอีสานนี่เสียงท่านเพราะมากนะก็ ชื่นชมและก็ ฟังแล้วก็เพลิดเพลินนะ ท่านมีเสียง ที่เรียกว่าโคสปมานิกาไพเราะมากแล้วก็ธรรมะการแสดงได้อย่างสุขุมนุ่มลึกฟังแล้วก็รู้สึก ให้ตนเองนั้น มีความคิดอยากจะแสดงธรรมเป็นอย่างนี้บ้างอย่างเงี้ยไม่ได้ ถึงครึ่งของพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาอาจารย์แต่ได้สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ เพื่อนๆก็ชวนสึกก็ไม่อยาก เห็นภาพเหล่านั้นก็เดินไปคนเดียวไป หลังวัด แล้วก็สรุปแล้วมีอาตมาภาพอยู่กับสามเณรธนงศักดิ์นะอยู่สองรูปนะสิบกว่ารูปสึกหมดเลย ต่อมาก็เลยตัดสินใจ ในปีที่ห้าก็อยากจะเสาะแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆอยากจะ ตามหาล่าความฝันที่ตนเองเคยใฝ่ฝันไว้นะก็ได้เดินทางมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดนครราชสีมา ไปอยู่วัดใหม่อัมพวัน ไปอยู่วัดใหม่อัมพวันในเมืองโคราชก็ยังไม่ได้จำพรรษาอยู่ได้ประมาณสองเดือนก็มารู้จักคุณโยมจันทร์ซึ่งคุณโยมจันทร์แต่ก่อนก็เป็นอดีตของพระนักเทศน์ชื่อดังเป็น นักเทศน์ที่มีชื่อเสียงมากตั้งแต่เป็นสามเณรชื่อเสียงนี่โด่งดังมากนะเสียงดีมากนะ ชื่อจักรจันทร์ ทีนี้เจอกันที่วัดใหม่อัมพวันเนื่องจากว่าคุณโยมจันทร์นี้นะแกสึกแล้วเวลามีเรียกขวัญนาคก็จะเดินทางมาที่วัดใหม่อัมพวันในเมืองโคราชแต่บ้านเกิดเมืองนอนของคุณโยมจันทร์นี้อยู่ที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ก็มาพูดคุยถูกใจถูกคอกันก็เลยชวนอาตมาภาพไปจำพรรษาที่ นะบ้านเกิดเมืองนอนของคุณโยมจันทร์ คุณโยมจันทร์ก็จึงได้ ไปขออนุญาตกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดใหม่อัมพวัน นะกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสันติธรรมประพัฒน์หรือพระเดชพระคุณหลวงพ่ออาจารย์สงบ ธีระปุญโญ พระเดชพระคุณก็อนุญาตอาตมาภาพก็เดินทางไปจำพรรษาที่ วัดจบูตำบลหนองบัวตะเกียดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาตรงนั้นถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเป็นโอกาสดีนาทีทองของอาตมาภาพ ซึ่งไปอยู่ตรงนั้นหลวงปู่ท่านก็อายุมากแล้วเจ็ดสิบกว่าสายตาก็ ไม่เห็นหนท่านอ่านใบลานก็อ่านไม่เห็น ก็เป็นโอกาส นะของอาตมาภาพและก็ความเมตตายิ่งใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านก็ ชี้มายังอาตมาภาพบอกว่าเดี๋ยวให้ สามเณรพุทธได้ลองเทศให้โยมฟังหน่อยสินะได้ศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่านมาเป็นอย่างไรบ้างก็เริ่มมาเทศให้โยม บ้านจบูฟังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วก็เริ่มที่จะกล้ามากขึ้นกล้าจับไมค์ประชาสัมพันธ์ นะแล้วก็ กล้าพูด กล้าเทศนะก็ตรงนั้นเป็น นะการพิสูจน์ตนเองให้แสดงถึงความกล้าแสดงถึงปฏิภาณไหวพริบ นะแล้วก็มีอะไรมากมายหลายอย่างที่ได้เรียนรู้ณตรงนั้น ทีนี้ก็เป็น ความโชคดีอย่างหนึ่ง นะก็คือไปอยู่ตรงนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ให้ความ เคารพรักและก็ศรัทธานะก็รักเหมือนลูกเหมือนหลาน อาตมาภาพก็นำญาติโยมสวดมนต์ไหว้พระนำญาติโยมสวดมนต์แปลนะทุกวันพระในเทศกาลเข้าพรรษา แล้วก็ทุกวันคุณโยมก็จะมาเล่นวัดกันโยมปู่ย่าตายายมามาถอนหญ้ามาตกแต่งต้นไม้มาจัดปัดกวาดถูศาลาปัดกวาดใบไม้อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็นำอาหารมาทำเพล ทำเพลแล้วก็ถวาย หลวงปู่และก็อาตมาภาพนะตอนนี้ก็อยู่เช่นนั้นก็เกิดความผูกพันกับญาติโยมสนิทชิดเชื้อกันแล้วก็มีเด็กเยาวชนก็มาเป็นเด็กวัดนะก็มากันมากนะมาช่วยกันตัดหญ้า มาช่วยกันทำความสะอาดวันเสาร์อาทิตย์ ต่อมามากล่าวถึงการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านจริงๆคุณโยมจันเนี่ยเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านมาสองครั้งไม่ได้เป็นเลย แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม นะชาวบ้านก็พากันมาพูดนะโดยเฉพาะปู่ย่าตายายก็พูดว่าเฮ้ยเอ็งเอาอย่างงี้เถอะไป ไอ้จันมันอุตส่าห์ได้นำเนนมาอยู่ที่บ้านเราเนนก็ดีดีนำพวกเราสวดมนต์ไหว้พระนะขยันขันแข็งทำความสะอาด นะแล้วก็บรรยายธรรมนะเสียงจ้อยๆทีเดียวอย่างงั้นพวกเองก็พากันยกไอ้จันเลือกไอ้จันเถอะไป เป็นการเลือกตั้งครั้งนั้นผู้ใหญ่บ้านจบูนี่ผู้ใหญ่จันนี่ชนะขาดลอยอันดับสองนี่ห่างกันไกลมาก ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะคุณโยมจันได้รับ มติจากชาวบ้านอย่างเป็นเอกฉันท์แล้วก็ถือว่าได้รับการเลือกตั้งเป็นประวัติศาสตร์มากที่สุดกว่าทุกผู้ใหญ่บ้านก็คือคะแนนเสียงนะ ก็สรุปแล้วผู้ใหญ่จันก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะสองสมัยด้วยกันนะพออาตมาภาพ ได้ผูกพันกับญาติโยมทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์เป็นพิธีกรนะทำหน้าที่แทนพระเดชพระคุณหลวงปู่เสร็จสับเรียบร้อยก็เริ่มที่จะมีประสบการณ์ต่อมาพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ลีติควีโรก็ มาเห็น ก็จึงบอกว่าเณร เณรลองไป นะ ฝึกอบรมนักวิทยากรเนอเขามีการ ฝึกอบรมก็จะได้รู้ทักษะ ได้หาประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็จะมีการแข่งขันด้วย เกิดความสนใจนะท้าทาย นะก็อยากจะไป บอกกล่าวญาติโยมญาติโยมก็ส่งคารถเดินทางรถประจำทางนะเป็นรถบัสไปที่จังหวัดสระบุรี ก็คือวัดสหกรณ์รังสรรค์อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะ ตอนนั้นก็มีสามเณรอยู่ไม่เกินห้ารูป นะนอกนั้นก็มีแต่พระนะมาทั่วทุกสารทิศทีเดียวล้วนแล้วแต่เป็นเหล่าจอมยุทธที่ มีความมุ่งหวังมีความปรารถนาอยากจะมาค้นคว้าหาประสบการณ์ใหม่ๆกับการเป็นนักพูดการเป็นนักโฆษกการเป็นนักประชาสัมพันธ์อย่างนี้เป็นต้น นะก็ถือว่าเป็น จะเรียกเรียกไปแล้วก็คือเป็นพันธุ์พืชเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ สวยงามเพราะว่าในอนาคตก็จะได้ร่วมกันประกาศศาสนาต่อไปนะเรียกว่าเก่าไปใหม่มาเป็นไปตามวัฏจักรอย่างนี้เป็นต้น ก็ไปฝึกอบรมนะเขาก็มีการอบรมดีมากนะฝึกการใช้คำพูดคำควบกล้ำ เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดพักฟาดควายขวิดข้างขวาคนเข้าขวางขว้างควายด้วยมือขวาคนถูกควายขวิดคว่ำเคว้งคว้างไขว่คว้าอย่างไม่มีขวัญแล้วก็พูดเกี่ยวกับโรงเรียนเกี่ยวกับรอเรือทีนี้ด้วยความโชคดีตนเองเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็การพูดรอเรือนี่ก็ค่อนข้างที่จะชัดนะ ที่การแข่งขันอบรมตรงนั้นนี่โชคดีมากได้เจอกับพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ซึ่งมีชื่อเสียงในประเทศนี้อาทิเช่นพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพยอมกัลยาโนนี่เคยเห็นแต่ในทีวีเคยเห็นแต่ นะตามหนังสือพิมพ์เห็นแต่ได้ยินแต่ในเทป นะไม่เหมือนสมัยปัจจุบันนี่ก็ ดูใน YouTube ได้ตลอดเวลานะแต่ก่อนนี้ก็ เทคโนโลยีนี่ก็ไม่ได้ทันสมัยเหมือนกับปัจจุบัน พอไปเห็นพระเดชพระคุณแบบ เห็นเห็นเป็นๆกันอย่างนี้แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนะท่านก็มีเมตตามาแนะนำพร่ำสอน นะการบรรยายธรรมการเทศการเป็นโฆษกการประชาสัมพันธ์ท่านให้ความรู้ นะแล้วก็ บอกกล่าวในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่เคยฟังนะอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็คือประสบการณ์ที่เราได้ไปแข่งขัน นะต่อมาก็มีการคัดแล้วทีนี้ นะคัดการแข่งขันว่าใครจะเป็น ขุนพลนะใครจะได้อันดับหนึ่งของการเป็นนักวิทยากรในปีนั้น ก็มีการคัดสรรว่าจังหวัดบุรีรัมย์มีกี่รูปจังหวัดโคราชมีกี่รูปนะก็คัดกันจากจังหวัดไปเป็นภาคอาตมาภาพถูกคัดเลือกเป็น รูปแรก ทุกครั้งทุกรอบเลยจากจังหวัดขึ้นสู่ภาคนะแล้วก็คัดจากภาคอีสานเป็นรูปแรกเลย แล้วก็ไปสู่การแข่งขันในวันนั้น การแข่งขันก็ตอนนี้ เหลือแต่ภาคนะก็มีการแข่งขันก็คือภาคละสามรูป แต่มีการแข่งขันวันนั้นคือเป็นสามเณรรูปเดียวคืออาตมาภาพนะ การแข่งขันก็จับได้หัวข้อใดก็พูดหัวข้อนั้นเลย การขึ้นต้นการลงท้าย นะวาทกรรมการพูดนะมีปฏิภาณไหวพริบ มีวลีทีเด็ดอย่างไรแบบไหนนะอย่างนี้เป็นต้นก็จะมีกรรมการ นะให้คะแนนนะด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังอย่างนี้เป็นต้นนะปรากฏว่าสรุปแล้วอาตมาภาพก็ นะฟลุก ได้รับ นะชัยชนะเลิศนะได้เป็นนักวิทยากรอันดับหนึ่ง นะในปีนั้นนะของวัดสหกรณ์รังสรรค์อำเภอวิหารแดงจังหวัดจังหวัดสระบุรี นี่ก็เป็นประสบการณ์กลับมาโยมก็ฉลองให้ มาฉลองกันที่ วัด จบูนะผู้ใหญ่จันก็มาจัดฉลองญาติโยมทุกคนก็บางท่านก็เป็นเจ้าภาพผ้าไตรจีวรอย่างนี้เป็นต้น นะ ต่อมาทีนี้ก็ช่วงนั้นก็ไฟแรงนะทีนี้ โอมีเรื่องมากนะเรื่องของการ จัดปฏิบัติธรรมที่โน้น นะที่วัดจบู ก็ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอท่านบอกว่าให้สามเณรพุทธเป็นประธานเลย ท่านอุตส่าห์นำชื่อเสียงมาเนี่ยอันนี้คือพูดถึงอดีตพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะท่านเจ้าคณะอำเภอท่านพูด ก็เลยจัดถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวัดจบู ที่ตำบลหนองบัวตะเกียดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาซึ่งไม่เคยจัดปฏิบัติธรรมอย่างนี้มาก่อนเป็นการจัดครั้งแรกของวัด นะมีพ่อขาวแม่ขาวแล้วก็มีสามเณรนี่มากเป็นประวัติศาสตร์เลยของการจัดปฏิบัติธรรมครั้งนั้นเป็นครั้งแรกด้วย ญาติโยมก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามต่างๆก็กล่าวขานกันไป แต่ก่อนก็เป็นการฝึกพูดนำพาสามเณรบิณฑบาตเนี่ย ตามถนนอาตมาภาพเป็นสามเณรก็จะเป็นคนประชาสัมพันธ์ เอ่อเคยจำความได้ว่าพูดพัดลมที่เขาอยู่ในร้าน นะพอถึงจุดนั้นอาตมาพูด จนกระทั่งพัดลมนี่กระเด็นเข้ามาสู่รถ แล้วก็ไปเจอนาฬิกา ก็พูด คือตอนนั้นมันมีปฏิภาณไหวพริบมากนะยอมรับนะ เอ่อเห็นนาฬิกาเสร็จปั๊บก็สามารถพูดเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับนาฬิกาวัดอาตมาตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเพลกี่โมงนะญาติโยมทั้งหลายนาฬิกาก็ไม่มี <laughs> เขาก็ ถวายนาฬิกานี่กระเด็นเข้าสู่รถที่เรา นะบิณฑบาตเข้าสารอาหารแห้ง ก็สนุกดีเหมือนกันนะ แล้วก็มาแต่งกลอน การใช้ทักษะนะนำกลอนต่างๆที่เราแต่งเรียบเรียงมาก็มาประกาศให้โยมฟังในช่วงปฏิบัติธรรมโอ้มีความสุขมาก นะต่อมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็บอกว่าเอารูปนี้นะเป็นเจ้าวาดต่อไปอะไรต่างๆเหล่านี้ อาตมาภาพเองก็ มา พักหนึ่งก็มาเจออาจารย์หล่อนปริปุณโญท่านก็บอกแนะนำว่า ให้กลับมาเรียนก่อนเพราะว่าเสียดาย เรายังมีปัญญา ยังมีความจำดีนะอย่างอื่นค่อยว่ากัน นะก็เลยเชื่อแล้วก็ผันตัวมา เรียน แล้วก็ถึงอายุบวชด้วย อาตมาภาพก็ได้บรรจุพระก็คือบรรพชาตั้งแต่สามเณรมาแล้วก็บรรจุพระต่อเป็นลำดับต่อไป นะซึ่งถือว่า ภูมิใจนะเป็นสามเณรรูปแรกของหมู่บ้านที่ได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้วก็บรรจุพระต่อตามลำดับ แล้วก็เป็น พระมหาพุทธิทิตาสิโปเป็นมหารูปแรกของหมู่บ้านแล้วก็เป็นรูปเดียวที่ยัง เป็นมหาอยู่ในหมู่บ้านซึ่ง ก็มีพระบวชหลายรูปนะแต่ก็ยังไม่มีใครสอบได้มหา เอ่อแล้วก็ภูมิใจได้สร้างเกียรติประวัติต่างๆมากมายนะให้กับหมู่บ้าน ปัจจุบันก็จบนักธรรมเอกปริญญาธรรมสี่ประโยคจบปริญญาโทนะ รัฐประศาสนศาสตร์นะก็ภาคภูมิใจลูกชาวบ้านหลานชาวนานะชีวิต นะความฝันต่างๆก็ได้ประสบความสำเร็จ อย่างมากมายท่วมท้นล้นหลาม นะที่ได้มีโอกาสบรรพชามาเป็นสามเณรก็เพราะคุณย่าและก็เพราะบุญเก่าที่อาตมาภาพได้มีมานะ แล้วก็โชคดีมีวาสนาได้ไปแสดงธรรม ในงานศพ ที่เรียกว่าเป็นงานศพผู้หลักผู้ใหญ่ นะเคยมีอดีต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือนายกอบจ ได้สดับรับฟังธรรมะ ในงานแสดงธรรมที่อาตมาภาพได้แสดงธรรมในงานศพ แล้วก็มีโอกาสได้แสดงธรรมต่อหน้าอดีตแม่ทัพภาคที่สองจังหวัดนครราชสีมา มีโอกาสได้แสดงธรรมต่อหน้าพระเดชพระคุณรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาจริงๆท่านก็มาในงานศพซึ่งท่านรู้จักมักคุ้นกับญาติโยม ที่ท่านได้ตายจากไปนั่นแหละแต่ว่า เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเดินทางมาก็อาตมาภาพกำลังแสดงธรรมอยู่พอดีหลวงพ่อท่านก็ให้เกียรตินะท่านก็ตั้งใจฟังธรรมะแสดงธรรมจบเราก็เข้าไปกราบท่านตื่นเต้นมากเวลาแสดงธรรมต่อหน้าพระผู้หลักผู้ใหญ่ ได้แสดงธรรมต่อหน้า หลายๆท่านนะแกคงจะไม่กล่าวชื่อเสียงดีกว่านะเดี๋ยวก็จะเป็นการอ้าง ไม่ว่าจะเป็น นะผู้กำกับ นะบางท่านก็เคยฟังธรรม อาตมาภาพ นะซึ่งจำไม่ได้ว่าเป็นบิดาหรือมารดาท่านเสียชีวิต นะแล้วก็ ครูบาอาจารย์หลายรูปท่านเจ้าคุณ นะก็ เคยมีระดับท่านเจ้าคุณก็มาฟังก็หลายรูป นะพออาตมาภาพแสดงธรรมจบท่านก็เมตตาให้อาตมาภาพช่วยจดธรรมะ บทนี้ให้ด้วยนะอยากจะเอาไป ให้พระเณรได้แสดงธรรมจำง่ายดีฟังง่ายดีอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ก็คือความเป็นมาของ สามเณรพุทธนะสู่ความเป็นพระมหาพุทธมีเรื่องราวมากมายนะความเป็นสามเณรก็มีความสุข แบบความเป็นสามเณรนะ วิ่งเล่นรอบอุโบสถ หยอกกันรอบอุโบสถท่องหนังสือรอบอุโบสถอยู่อย่างเงี้ยชีวิตของความเป็นสามเณรก็ไม่ได้ไปไกลนอกกำแพงวัด นะเวลามีงานลอยกระทงก็ได้แต่มอง นะเห็นผู้คนทั้งหลายท่วมท้นล้นหลามก็เดินทาง มาในงานวันลอยกระทงอยู่หน้าวัด นะก็ เห็นการละเล่นมากมายชีวิต ก็ได้แต่มอง แล้วก็มามองดูพลุเขาจุดกลางคืนนะ นี่คือชีวิตของความเป็นสามเณร นะแต่ก่อนความเป็นสามเณรนี่ลำบากมากนะผ้าจีวรก็ไม่ค่อยมีมากเหมือนสมัยปัจจุบัน บาตรที่บิณฑบาตก็มีแต่บาตรดำไม่นานก็ขึ้นสนิมก็ต้องมาเคลือบใหม่โดยการเผาไฟแล้วก็เคลือบ นะ ปัจจุบันมีแต่บาตรสแตนเลสนะการใช้สอยในยุคสมัยก่อนในปัจจุบันก็เป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละนะมันมีความเจริญแตกต่างกันไป นี่ก็เป็นการเล่าประวัตินะโดยย่อพอสังเขป นะ ความเป็นมาของสามเณรพุทธเรื่องไพศาลสู่ความเป็นพระมหาพุทธิตาสิโป ส่วนเรื่องราวต่างๆที่ไป ช่วยพัฒนาวัดต่างๆนะก็คงจะไม่สามารถที่จะกล่าวตรงนี้ให้ หมดได้เนื่องจากเวลาก็จะเจินเนิ่นช้า ก็คงจะกล่าวโดยย่อพอสังเขปเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาของความเป็นสามเณร ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร